อยากดูเบื้องหลังธรณีนี่นี้ใครครองต้อง
ก็ต้องติดตามชม
ในรายการสีสันบันเท
เอ้ยแป๊บนึง
ิง
ปิดห้องสวีทกันกลางกรุงเทพเลยค่ะ โดยพระนางเบอร์หนึ่งแห่งยุค Nadech Yaya มีพี่แหม่มทิติมาเป็นเทพอุ้มสมจับทั้งคู่ส่งตัวเข้าหอกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
อย่ายิ้มแล้วก็ส่งสายตาผู้ชายคนไหนเด็ด
แต่งานนี้เป็นการให้ Nadech พาสาว Yaya มาส่งเข้าหอพัก ในละครธรณีนี่นี้ใครครอง ยิ่งดูทั้งคู่เล่นฉากกุ๊กกิ๊ก ยิ่งสมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยก เพราะมีพัฒนาการด้าน acting ยิ่งกว่าเดิม รับส่งอารมณ์กันอย่างมีความหมายลึกซึ้ง จนพี่ๆทีมงานไม่อยากให้ป้าแจ๋วผู้กำกับ สั่ง cut เลยละค่ะ แฟนๆ อดใจไว้รอจับผิด เอ้ย จับตาดูกันได้ตอนละคร on air นะคะ
ดีแมวนะแมวเสียงนะ แต่ผู้หญิงยื่นหน้ามาใกล้สักขนาดนั้น ไม่บอกว่าน่ารักก็ไม่รู้จะว่าแล้วอะไรครับผมก็มีหลงในดวงตาในอะไรเงี้ยนิดนึงทำ take ครับ นี่ถือว่าเป็น take ที่น้อยที่สุดเท่าที่เล่นละครมาครับผม <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับละครเรื่อง
ธรณีนี่นี้ใครครองค่ะ
กำกับโดย
ป้าแจ๋วค่ะ
ผู้จัดคือ
คุณแหม่มทิติมาค่ะ